โครงการ The Theatre of Diversity จัดทำโดย นายธนกร ปลื้มรุ่งเรือง รหัสนักศึกษา ห้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปด Diversity การยอมรับความหลากหลายในสังคม คุณสุธีรา อาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์ กล่าวไว้ว่า มนุษย์ทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตนแตกต่างกันทั้งภายนอกและภายใน โดยในความหลากหลายนั้นมีหลายรูปแบบ เช่น เพศ เผ่าพันธุ์ ภาษา เป็นต้น ซึ่งทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม แต่ในปัจจุบันจากการสำรวจสถิติผู้ด้อยโอกาสในประเทศไทยพบว่ามีถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังถูกละเลยและขาดโอกาสในการแสดงออก จึงต้องการที่จะสร้าง The Theatre of Diversity เพื่อเปิดโอกาสในการแสดงออกให้กับทุกคน เพราะตอนนี้ประเด็นเรื่อง Diversity เป็นเทรนด์ที่คนทั่วโลกเริ่มให้ความสนใจ จนนำไปสู่การแสดงออกที่หลากหลาย เช่น การจัดแสดงโขนผู้พิการครั้งแรกในประเทศไทย การเดินพาเหรดของกลุ่ม แอล จี บี ที ไทย ละครเกี่ยวกับสิทธิสตรี การออกแบบแบรนด์เสื้อผ้าเครื่องสำอางที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติ เป็นต้น เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมตามแนวคิดด้านสิทธิมนุษยชน จากแนวคิดของบออั้น นักทฤษฎีทางละครและนักกิจกรรมทางการเมืองที่กล่าวว่า เมื่อมีปัญหาสังคม ละครเวทีสามารถถ่ายทอดแนวคิด อุดมการณ์ที่นำมาซึ่งสิทธิเสรีภาพ และมิติใหม่ทางสังคมได้ สอดคล้องกับแนวคิดของคุณพฤหัส หัวหน้าคณะละครมะขามป้อมที่กล่าวว่า ละครเวทีสามารถสะท้อนตัวตน ปลุกเร้าแรงบันดาลใจ กระตุ้นความใส่ใจในมนุษย์ และความยุติธรรม ละครเวทีจึงมีส่วนในการพัฒนาสังคมและเชื่อมต่อคนเข้าด้วยกัน ทั้งทัศนคติ ความรู้สึก และความเท่าเทียม นำมาสู่คอนเซปต์การเคลื่อนไหวเพื่อการเชื่อมต่อ ซึ่งหมายถึงการเคลื่อนไหวทางสังคมในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าด้วยกัน โดยใช้โรงละครเป็นสื่อกลางในการแสดงออกถึงความหลากหลายเหล่านั้นอย่างเท่าเทียม โรงละครนี้ได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านสังคมและเศรษฐกิจ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือเมืองไทยสไมล์คลับ ที่ตั้งของโครงการอยู่ในย่านพระรามเก้า เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร อยู่ระหว่างถนนรัชดาภิเษกและถนนวัฒนธรรม มีพื้นที่ สิบสามจุดเก้า ไร่ ข้อดีของที่ตั้งคือ อยู่ใจกลางเมือง มีพื้นที่พักอาศัยหนาแน่นมาก มีทางรถเมล์สาธารณะ และสถานีรถไฟฟ้าสามสายตัดผ่าน ทั้ง เอ็ม อาร์ ที แอร์พอร์ตลิงก์ และ บี ที เอส สามารถเข้าถึงโครงการได้สะดวกจากถนนทั้งสองฝั่ง มีสามโรงละครใกล้โครงการ ในอนาคต การสร้างโรงละครในพื้นที่แห่งนี้ จะทำให้ย่านพระรามเก้าเป็นศูนย์กลางของโรงละครและพื้นที่ศิลปวัฒนธรรม จึงเกิดการเคลื่อนไหวทางเนื้อเมืองที่เชื่อมต่อกับโรงละคร ดังนี้ โรงเรียน มหาวิทยาลัย มูลนิธิ สามารถเข้ามาเวิร์กช็อปเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับละครเวที คนในชุมชนสามารถใช้พื้นที่สาธารณะภายในโครงการในการพักผ่อนหรือทำการแสดง เช่น เล่นดนตรีเปิดหมวก เพื่อหารายได้ เป็นต้น เป็นย่านที่มีการกระจุกตัวของพื้นที่ทางศิลปวัฒนธรรมที่ส่งเสริมความหลากหลาย จากการวิเคราะห์ ทำให้สังเกตได้ว่า โรงละครนั้นแทรกตัวอยู่ตามชุมชน และส่งเสริมซึ่งกันและกัน มีรถไฟฟ้าสาธารณะสามสายตัดผ่าน โดยเส้นสีน้ำเงิน คือ เอ็ม อาร์ ที เส้นสีแดง คือ แอร์พอร์ตลิงก์ และเส้นสีเขียว คือ บี ที เอส เนื่องจากข้อดีของที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนทั้งสองฝั่ง ทำให้สามารถเชื่อมกิจกรรมรอบโครงการได้ โดยเฉพาะ การเชื่อมโรงละครแบบ หนึ่ง เมนสตรีม และ สอง เทรดิชันนอล โดยใช้โรงละครแบบ เอ็กซ์เพริเมนต์ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของทั้งสองโรงละครนี้ ที่คนสามารถเข้ามาทดลอง เรียนรู้ ให้เกิดการแสดงรูปแบบใหม่ที่หลากหลายได้ แนวคิดในการจัดวางโซนนิ่งมีทั้งหมด สาม เลเยอร์ด้วยกัน โดยแนวคิดแรก คิดจากฟังก์ชันรอบโครงการ โดยจัดวางส่วนที่เป็นทางการไว้ในฝั่งของศูนย์วัฒนธรรม และจัดฟังก์ชันที่เป็นส่วนของนิทรรศการ เวิร์กช็อป ไว้ในส่วนของฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นส่วนที่มีกิจกรรมที่หลากหลาย และมีผู้คนที่หนาแน่น แนวคิดที่สอง คิดจากความหนาแน่น พื้นที่ว่าง และมุมมอง โดยใช้ทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างสถาปัตยกรรม ภูมิทัศน์ และพื้นที่ว่างของตันฮกเบง โดยจัดวางให้มีพื้นที่ลานเพื่อเปิดรับคนเข้าโครงการ จัดวางส่วนต้อนรับไว้ตรงกลางเพื่อเปิดมุมมองรับวิวจากสระน้ำ และมีพื้นที่ว่างระหว่างฟังก์ชันเพื่อให้เกิดความลื่นไหลของสเปซ แนวคิดที่สาม คิดจากการเข้าถึงโครงการ ให้เกิดการเดินในเชิงนิทรรศการ เพราะจากการศึกษาผลวิจัยพบว่าการเดินของคนกรุงเทพเฉลี่ยแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก เมตร โดยในทุกฟังก์ชันที่เป็นส่วนสำคัญอยู่ในฝั่งซ้าย เนื่องจากมีการเข้าถึงที่สะดวกสบายมากกว่าฝั่งขวา ทั้งทางข้ามสะพานลอย ทางรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที และทางรถสาธารณะ จากแนวคิดการจัดวางโซนนิ่งทั้งสามเลเยอร์ ทำให้ได้ข้อสรุปโซนนิ่ง โดยการนำข้อดีจากทุกแนวคิดมาปรับใช้ การขึ้นรูปฟอร์มไอโซเมตริกโซนนิ่งตามความสูงคร่าวๆ แล้วจัดวางรูปฟอร์มตามความยาวของไซต์ แล้วแบ่งสัดส่วนการใช้งานตามรูปแบบการจัดวางโซนนิ่ง แล้วจัดลำดับพื้นที่ว่างและเปิดมุมมองของโครงการ แล้วเชื่อมต่อการเข้าถึงและวางส่วนปกคลุมเพื่อการใช้งาน โปรเจกต์ The Theatre of Diversity มีพื้นที่ใช้สอยโครงการทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสองจุดสองห้า ตารางเมตร มีผู้ใช้งานโครงการทั้งผู้ด้อยโอกาสทางสังคม กลุ่มสตาร์ทอัพ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับศิลปะการแสดง ผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับละครเวที กลุ่มคนหรือหน่วยงานพัฒนาสังคม ขนาดโรงละคร แปดร้อยห้าสิบ ที่นั่ง แบ่งเป็นโรงละครขนาด สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง จำนวน หนึ่ง โรงละคร และโรงละครขนาด สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง จำนวน สอง โรงละคร รองรับผู้ใช้งานได้ทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบห้า คน ซึ่งรวมบุคลากรแล้วได้ สามสิบห้า คน นี่คือสัดส่วนพื้นที่ของโครงการทั้งหมด โดยมีฟังก์ชันหลักคือ โรงละคร นิทรรศการ และเวิร์กช็อป ลำดับถัดมาได้มีการศึกษาการเคลื่อนไหวจากการแสดงด้านความเท่าเทียม เพื่อเชื่อมต่อความรู้สึกระหว่างผู้แสดงและผู้ชม จากแนวคิดของคุณพฤหัสที่กล่าวว่า การสื่อสารความรู้สึกของมนุษย์มีเจ็ดระดับพลังงาน ที่แสดงถึงพฤติกรรมมนุษย์ในกระบวนการละคร โดยมีทั้ง ภาวะเปลี้ย ภวังค์ ภาวะผ่อนคลาย ภาวะปกติ ภาวะตื่นตัว ภาวะระแวง ภาวะคับขัน และภาวะช็อกชะงัก โดยการแสดงที่หนึ่ง It Takes a Lot to Know a Man เป็นการแสดงด้านความเท่าเทียมในการแสดงออกถึงตัวตน การแสดงที่สอง Equality เป็นการแสดงด้านความเท่าเทียมให้เห็นถึงพลังของผู้หญิง การแสดงที่สาม กระผม ไอ การแสดงรำไทยประยุกต์ที่แสดงถึงการให้ความสำคัญกับความเป็นคนมากกว่าการใช้สรรพนามที่แบ่งคนออกจากกัน การแสดงที่สี่ การแสดงรื่นเริงทวิภพ ของเมืองไทยรัชดาลัย และการแสดงที่ห้า ฉุยฉายเบญกาย การแสดงไทยประเพณีของศูนย์วัฒนธรรม ซึ่งจากการถอดไดอะแกรมจะเห็นได้ว่าการแสดงด้านความเท่าเทียมจะมีความรู้สึกทั้งเจ็ดภาวะอยู่ในการแสดง จึงวิเคราะห์ทั้งสามการแสดงเพิ่มเติม โดยการศึกษาเส้นสายการเคลื่อนไหวจากข้อต่อ แขน ขา และลำตัว ทำให้เกิดเส้นสายดังภาพ และการเคลื่อนไหวรูปแบบแปลนที่แสดงให้เห็นถึงลำดับการเคลื่อนไหว การหมุนตัว และการเอี้ยวตัว ถัดมาได้มีการดึงภาวะที่ทำให้รู้สึกเป็นมิตรสู่การแสดงที่สี่ การแสดงรวม เพื่อให้เป็นรูปฟอร์มหลักของโครงการ สู่การ develop เป็น Mass Model ที่หนึ่ง ที่มีการพับ การบิด ตามเส้นสายของข้อต่อ และการเคลื่อนไหวจากในแปลน ถัดมาเป็นการ develop Mass Model ขั้นที่สอง พัฒนาจาก Mass Model ขั้นที่หนึ่ง และการจัดโซนนิ่ง ทำการทดลองเพิ่มเติมโดยการนำมาพับ บิด เพื่อให้เกิดมิติใหม่ของแสงเงาและ Space ที่สอดคล้องกับบริบท โดยการ develop ขั้นแรกก็คือ A ถึง G แล้วนำรูปแบบ G พัฒนาต่ออีกหกรูปแบบ ซึ่งสรุปแล้วเลือกรูปแบบ M Mass Model ขั้นที่สาม คือการเจาะลึกลงไปสู่รายละเอียดของการใช้งาน มุมมอง และบริบทรอบโครงการ แต่ทางสัญจรของพาหนะยังไม่สะดวก และรบกวนทางสัญจรของคนบางจุด จึงพัฒนาเป็น Mass Model ที่สี่ ที่จัดทางสัญจรของคนและยานพาหนะที่สะดวกขึ้น แต่สัดส่วนของพื้นที่การใช้งานยังไม่ลงตัว ขาดพลาซ่าด้านหน้าโครงการ และการจัดพื้นที่สาธารณะรอบโครงการ จึงพัฒนาเป็น Mass Model ที่ห้า ที่มีการใช้งานภายในที่สะดวกมากขึ้น มีพลาซ่าด้านหน้าโครงการ มีทางลาดจากพลาซ่าขึ้นสู่ชั้นสองของโครงการ แต่ลำดับการเข้าถึงยังติดขัด และขาดส่วนปกคลุม จึงพัฒนาเป็น Mass Model ที่หก ที่มีการหยิบใช้เส้นสายของการเคลื่อนไหวจากการวิเคราะห์ไดอะแกรมการแสดง และรูปฟอร์มของ Mass Model M มีการออกแบบพื้นที่รอบอาคารให้มีมิติการใช้งานที่มากขึ้น แต่ทรงหลังคาดูทึบตันเกินไป ควรปรับให้มีความเพรียวบางลง จึงพัฒนาเป็น Mass Model ที่เจ็ด ที่มีรูปทรงหลังคาที่ดูเพรียวบางลง มีการออกแบบพื้นที่สวนสาธารณะที่ดีขึ้น แต่ส่วนต้อนรับด้านหน้ายังมีจุดที่บดบังมุมมองอยู่ และส่วนของโรงละครยังมีการใช้งานที่ไม่ลงตัว ควรกลับด้านโรงละครให้เกิดความสะดวกมากขึ้น จึงพัฒนาเป็น Mass Model ขั้นสุดท้าย ที่มีการออกแบบมุมมองตามการใช้งานต่างๆ มีการปรับรูปฟอร์มหลังคาให้มีความลงตัวมากยิ่งขึ้น คำนึงถึงงานระบบ โครงสร้าง และการศึกษาเทคโนโลยีการเคลื่อนไหวของเปลือกอาคาร ที่ดึงมาเลือกใช้เพื่อให้เกิดความเหมาะสม นี่คือภาพรวมของ Mass Study ทั้งหมด ผังผืนชั้นหนึ่ง มีฟังก์ชันดังนี้ คาเฟ่ ออฟฟิศ ลานอเนกประสงค์ และเวิร์กช็อป ทางสำหรับรถที่เข้ามาในโครงการ สามารถเข้าได้สองทางคือ หนึ่ง จากฝั่งถนนรัชดาภิเษก และ สอง จากฝั่งถนนวัฒนธรรม มีจุดดรอปออฟทั้งหมด สาม จุด ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังโครงการ มีทางลาดเพื่อลงไปจอดรถยนต์ที่ชั้นใต้ดิน และทางสำหรับดรอปนักแสดงที่เข้าสู่อาคารที่อยู่ด้านข้างของทางลาด หากผู้ใช้งานเดินทางจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรม จะสามารถเดินตรงเข้าสู่โครงการได้ทันที จุดแรกจะเจอกับพลาซ่าด้านหน้าและทางลาดขึ้นสู่ชั้นสอง ถัดมาจะเจอกับร้านคาเฟ่ ซึ่งเป็นจุดที่สร้างรายได้ตลอดทุกช่วงเวลา แม้ไม่มีการแสดง ถัดมาเป็นส่วนของเวิร์กช็อปที่มีการจัดคลาสเรียนละครเวที ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับลานสาธารณะ ถัดมาเป็นส่วนของออฟฟิศที่มีความไพรเวทจากฟังก์ชันอื่น เวิร์กช็อปทางด้านขวาเป็นเวิร์กช็อปที่บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาใช้เพื่อซ้อมการแสดงละคร ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าด้านหน้า มีส่วนต้อนรับสำหรับติดต่อเข้าใช้ห้องเวิร์กช็อป มี Outdoor Workshop กับลานอเนกประสงค์ที่บุคคลทั่วไปและคนในชุมชนสามารถเข้าใช้พื้นที่ทั้งการซ้อมการแสดงและการทำการแสดง รวมถึงเข้ามาใช้พื้นที่สาธารณะในการพักผ่อน เมื่อขึ้นมาชั้นสอง ส่วนแรกที่จะเจอคือส่วนนิทรรศการ ซึ่งเป็นนิทรรศการหมุนเวียนปีละสามครั้ง หรือทุกๆสี่เดือน เมื่อเดินถัดมาก็จะเจอส่วนต้อนรับสำหรับติดต่อซื้อตั๋วเข้าชมละครเวที โดยทางเข้าหลักของโรงละครอยู่ในฝั่งซ้าย รองรับผู้ชมได้ สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง มีทางลาดสำหรับผู้พิการ และที่นั่งสำหรับคนพิการที่อยู่แถวด้านบน ทางหนีไฟออกได้สามทาง และมีอีกหนึ่งทางสำหรับนักแสดงด้านหลังเวที พื้นที่ด้านหลังเวที มีโถงด้านหลังเวทีสำหรับเตรียมพร้อมการแสดง มีห้องเก็บของสำหรับเก็บอุปกรณ์และเก็บฉาก และห้องแต่งตัว และมีทางลาดใกล้ส่วนต้อนรับสำหรับขึ้นชั้นสาม เมื่อขึ้นมาชั้นสามจะพบกับลานสำหรับทำกิจกรรมในพื้นที่ร่ม ซึ่งสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการจัดนิทรรศการชั่วคราวได้อีกด้วย ในส่วนของพื้นที่นิทรรศการและพื้นที่เวิร์กช็อป ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโรงละครขนาดเล็ก ขนาด สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งได้ ชั้นบนสุดใต้หลังคา มีการวาง Condensing Unit โดยระบบแอร์ของโครงการใช้ระบบ วี อาร์ วี ซึ่งเป็นระบบแอร์ที่ประหยัดกว่าแบบ Split Type เนื่องจากตัวจ่ายลมของแต่ละตัวมีอิสระต่อกัน สามารถจ่ายลมเย็นอย่างเหมาะสมในแต่ละจุด แปลนหลังคา มีรางน้ำตามขอบชายคา และจุดน้ำลงตามมุมหลังคา ชั้นใต้ดินใช้สำหรับจอดรถยนต์ มีทางรถสำหรับไปยังห้องระบบ มีที่จอดรถคนพิการที่อยู่ใกล้ลิฟต์และบันไดหนีไฟ ซึ่งจอดรถได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด คัน เส้นสายการเคลื่อนไหวที่แสดงออกทางรูปด้าน รูปด้านสี่ คือมุมมองจากด้านหน้าโครงการจากถนนรัชดาภิเษก ที่จะเห็นส่วนของนิทรรศการและทางลาดเข้าสู่ฟังก์ชันหลักของโครงการ รูปด้านสาม คือมุมมองด้านขวาของโครงการ ทางขวาเป็นพื้นที่ติดตั้งจอ แอล อี ดี สำหรับโปรโมตละคร และทางซ้ายเป็นฟาสาดที่ใช้ระบบคิเนติกซึ่งเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่สามารถขยับได้ เพื่อใช้ถ่ายทอดความรู้สึกภายในโรงละคร ออกมาเป็นสีสันและลวดลายสู่ภายนอก รูปด้านสองคือมุมมองด้านหลังของโครงการ จากฝั่งถนนวัฒนธรรม ที่จะเห็นส่วนเวิร์กช็อปอยู่ทางซ้าย และโรงละครอยู่ทางขวา รูปด้านหนึ่งคือมุมมองด้านซ้ายของโครงการ เป็นมุมที่เป็นทางสัญจรของยานพาหนะ และทางเซอร์วิสที่มีความไพรเวท รูปตัด ซี แสดงถึงบรรยากาศของห้องเวิร์กช็อปในฝั่งซ้าย ส่วนโถงทางเดินตรงกลาง และส่วนนิทรรศการฝั่งขวา ที่ให้เห็นส่วนเปิดโล่งและระดับทางลาด รูปตัด บี แสดงให้เห็นถึงโรงละครด้านที่หันเข้าเวที โดยความสูงของโรงละครโดยไม่รวมโครงสร้าง สูง สิบ เมตร มีโครงสร้างทรัสสูง สอง เมตร สามารถใช้เป็นทางเดินแคทวอล์กสำหรับสตาฟด้านบน Section A แสดงถึงระดับของที่นั่งในโรงละคร พื้นที่หลังเวที ตำแหน่งไฟ แผงสะท้อนเสียง สลิงเก็บฉาก และสลิงโหนตัวสำหรับนักแสดง ส่วนต้อนรับสำหรับจำหน่ายตั๋วเพื่อเข้าสู่โรงละคร และระดับของสระน้ำที่ลึก สอง เมตร นี่คือส่วนด้านหน้าของโครงการ เมื่อลงจากรถจะเห็นความลื่นไหลของเส้นสายการแสดง และทางเดินที่นำเข้าสู่โครงการ นี่คือมุมมองของคนที่สัญจรทางรถที่ได้เห็นภาพรวมของโครงการ และมีจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่อยู่ฝั่งขวาสำหรับโปรโมทละคร และรอบฉายของละคร เพื่อดึงดูดคนให้เข้าสู่โครงการ นี่คือมุมมองจากพื้นที่สาธารณะภายในโครงการ ที่สามารถใช้พื้นที่โต๊ะ ซึ่งเป็นเสมือนเวทีขนาดเล็ก ในการแสดงความสามารถของคนทั่วไปและคนในชุมชนได้ นี่คือมุมมองจากที่นั่งของพื้นที่สาธารณะสำหรับชมการแสดงภายนอก นี่คือทางลาดที่เดินเข้าสู่ส่วนต้อนรับของโรงละคร ซึ่งจะมีจอ แอล อี ดี ที่ฉายแนะนำละครอยู่ส่วนด้านหน้า และมีที่นั่งสำหรับรอเข้าชมละคร นี่คือส่วนต้อนรับที่ผู้พิการสามารถเข้ามาติดต่อได้สะดวก และมีบาร์สำหรับขายอาหารและเครื่องดื่ม นี่คือส่วนนิทรรศการหมุนเวียน ซึ่งเป็นทางลาดเพื่อขึ้นสู่ชั้นที่สาม นี่คือห้องเวิร์กช็อปสำหรับซ้อมการแสดงของคนทั่วไปและคนในชุมชน และพื้นที่ภายในโรงละครจะมีการสร้างบรรยากาศสำหรับการถ่ายทอดความรู้สึกในการแสดงที่ดีขึ้น โครงการ The Theatre of Diversity เป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสในการแสดงที่หลากหลาย ที่ทุกคนสามารถแสดงได้ ทั้งผู้ยากไร้ ผู้พิการ และบุคคลทั่วไป เป็นพื้นที่สาธารณะให้กับเมือง ซึ่งเป็นทั้งพื้นที่พักผ่อนและพื้นที่ในการแสดงออก ซึ่งใช้งานได้ทั้งวันปกติ และวันที่มีเทศกาล เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับการแสดงที่หลากหลาย เอื้อให้เกิดการผสมผสานของศิลปะการแสดงที่แปลกใหม่แก่สังคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ